มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เกิดแล้วก็โตมาที่เมืองเซี่ยงไฮ้ พออายุได้10 ขวบ พ่อกับแม่ก็ปู่ ก็พา เด็กคนนี้ ย้ายไปฮ่องกง ไปเรียกว่าย้ายโรงเรียนไปเรียนต่อที่ฮ่องกง เรียนได้3 ปีอายุ13แม่นะซึ่งจริงๆคือแม่เลี้ยงก็บอกให้เด็กเนี่ยออกจากโรงเรียน เพราะว่าไม่มีเงินส่งเสียค่าเล่าเรียนละฮ่องกงมัน ค่าใช้จ่ายมันแพง เด็กก็ไม่อยาก ที่จะ ออกจากโรงเรียน ก็เลยคิดนะ อยากจะหนีกลับไปเซี่ยงไฮ้ เพราะที่นั่นก็ ยังมีญาติผู้ใหญ่เช่นป้าเช่นน้า อยู่ที่นั่น เด็กคุ้นเคยกับปู่นะ ก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ปู่ฟัง ปู่ก็เลยถามว่า จะไปทำอะไรที่เซี่ยงไฮ้ เด็กก็ตอบว่า จะกลับไปโรงเรียนเก่า จะไปพบเพื่อนเก่าๆที่นั่น แล้วก็บอกว่าเนี่ยตอนที่อยู่โรงเรียนที่เซี่ยงไฮ้เนี่ย มีเพื่อนเยอะ แล้วก็เพื่อนก็ ชอบเธอ แล้วก็ให้เธอเนี่ยเลือกให้เธอเป็น หัวหน้าห้อง เธอก็เลยถามปู่ว่าเนี่ยถ้ากลับไป โรงเรียนเก่าไปพบเพื่อนเก่าๆเนี่ย เขาจะให้เธอเป็นหัวหน้าห้องเหมือนเดิมไหม ปู่ก็หัวเราะนะ แล้วก็เล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟัง มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ครูเนี่ย มอบหมายให้ไปจับกระต่ายในป่า เด็กก็ไปนะ เข้าไปในป่า แล้วก็ ไปสอดสายนะหา ว่ากระต่ายมันจะอยู่ตรงไหนบ้าง ก็บังเอิญไปเจอกระต่ายตัวหนึ่งนะ มันวิ่งจากไหนมาไม่รู้ วิ่งเร็วเลยนะแล้วก็วิ่งไปชนต้นไม้ ตายคาที่เลย เด็กคนนั้นก็เลยไม่ต้องทำอะไรมากนะก็เพียงแต่ ไปจับ นะ กระต่ายตัวนั้นไปส่งครู แล้วนับแต่นั้นมาเด็กคนนี้ก็ ทุกวันก็จะไป หลบอยู่ใต้ต้นหลบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ เพื่อรอว่า จะมีกระต่าย มันมาวิ่งชนต้นไม้ ตายเหมือนเดิมไหม ปู่ก็เล่าเรื่องนี้ให้หลานฟัง เพื่อที่จะบอกหลานว่า อะไรๆมันก็ไม่แน่นอนนะ เมื่อ3 ปีก่อนเธอ ได้รับเลือกเป็น หัวหน้าห้อง กลับไปเซี่ยงไฮ้คราวนี้อะไรๆก็ไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ อย่าไปคาดหวังว่ามันจะเหมือนกับเมื่อ3 ปีที่แล้ว เด็กฟังนิทานเรื่องนี้ก็เข้าใจนะ นิทานนี้มันก็เป็นของ นักปรัชญาชาวจีนคนหนึ่งนะ ก็เล่าเพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่า อะไรๆมันก็ไม่แน่นอน อะไรแล้วก็ไม่แน่นอนที่ก็หมายความว่าหนึ่งเนี่ย อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ วันดีคืนดีกระต่ายก็วิ่งมาชนต้นไม้ตาย มันไม่ใช่เกิดขึ้นบ่อยนะแต่มันก็เกิดขึ้นได้ ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดขึ้นได้อีก แต่เด็กชายในเรื่องเนี่ยไม่เข้าใจ คิดว่าน่าในเมื่อกระต่ายในเมื่อวันนี้กระต่ายวิ่งชนต้นไม้ตาย พรุ่งนี้ก็คงจะมีอีกหรือมะรืนนี้คงจะมีอีก แต่ว่า ความเป็นจริงของชีวิตและโลกนี่มันไม่ใช่อย่างนั้น อะไรๆก็เกิดขึ้นได้จริงอยู่นะแต่ว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดขึ้นอีก มันไม่เหมือนเดิม วันนี้กับพรุ่งนี้ แล้วก็มะรืนนี้ด้วย คนหลายคนเนี่ย วันดีคืนดีก็ได้โชคนะ ได้พบได้ประสบสิ่งที่ไม่เคย เรียกว่าไม่คาดคิดหรือว่า ยากที่จะเกิดขึ้นก็ได้เช่น ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง โอ้ก็ดีใจนะ และนับแต่นั้นมาก็ จะซื้อลอตเตอรี่ทุกงวดเลยเพราะคิดว่า คราวนี้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคราวหน้าก็ คงจะถูกอีก นะ หลายๆคนเนี่ย ซื้อลอตเตอรี่จนตายก็ไม่เคยถูกอีกเลย บางคนนะ พอได้โชคได้ลาภแล้วเนี่ย หลังจากเวลาผ่านไป ก็ยังหวนคิดหรือหวนนึกถึง โชคลาภหรือสิ่งที่สมหวัง ยังอยากจะให้มันเกิดขึ้นอีก และคิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นได้ อะไรที่เคยเกิดขึ้น เมื่อวานนี้ พรุ่งนี้ก็ หวังว่ามันจะเกิดขึ้นอีกหรือคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอีก คนที่ประสบความสำเร็จในการงานคนที่ได้ ประสบความสมหวัง นะ ในอดีต ไม่ใช่แค่โชคลาภอย่างเดียว อาจจะเป็นความสำเร็จ ในการงานชื่อเสียงเกียรติยศได้เหรียญทอง ได้แชมป์ มันเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วก็จริงแต่ก็คิดว่า มันก็จะเกิดขึ้นอีก ก็รอนะ หรือคาดหวังว่า ไม่ต้องเกิดขึ้นอีก ก็กลายเป็นว่ารอแบบลมๆแล้งๆหวังแบบลมๆแล้งๆ แทนที่จะมองไปข้างหน้าก็ยังหวนนึกถึงอดีต ว่า เคยทำได้หรือเคยมี เมื่อวานนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ก็ น่าจะมีอีก ทั้งที่ อะไรแล้วก็เปลี่ยนไปเยอะแล้ว ความสมหวัง ความสำเร็จในอดีต เกิดขึ้นก็จริงไม่ได้แปลว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้มันจะเกิดขึ้นอีกเพราะว่าเหตุปัจจัยมันเปลี่ยนไป คนที่ประสบความสำเร็จในการงาน ทำธุรกิจรุ่งเรืองในอดีตมันไม่ได้แปลว่า วันนี้หรือพรุ่งนี้ก็จะ ประสบกับ ความสำเร็จเช่นนั้นอีก เพราะว่า อะไรๆก็ไม่แน่นอน ที่มันไม่แน่นอนเพราะเหตุปัจจัยมันเปลี่ยนไปเหตุปัจจัยมันไม่แน่นอน ฉะนั้นผลที่คาดหวังก็ย่อมไม่แน่นอนตามไปด้วย นักกีฬาบางคนโอ้ ได้เหรียญทองได้แชมป์ ก็ยังหวน คิดถึงความสำเร็จในอดีตแล้วก็คาดหวังว่า พรุ่งนี้ มะรืนนี้ก็จะเกิดขึ้นอีก และหลายๆคนพบมันกลายเป็นความหวังที่ลมๆแล้งๆแล้วก็มีความทุกข์นะที่ มันไม่เกิดขึ้นอีก เหมือนกับเด็กคนนั้นเนี่ยที่รออยู่หลังต้นไม้ หลบอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็รอเมื่อไหร่จะมี กระต่ายมาวิ่งชนต้นไม้ตายสักที พอไม่มีกระต่ายวิ่งชนต้นไม้อีก ก็ เสียใจ ผิดหวัง แทนที่จะไปทำอย่างอื่นนะ ไปทำกับดัก กระต่ายหรือทำอะไรก็ อะไรที่มันดีกว่านั้นก็เปล่า เอาแต่นั่งรออยู่หลังต้นไม้ หลบอยู่ต้นไม้เพื่อรอว่า กระต่ายจะไม่วิ่งชนหรือเปล่า มันไม่ต่างจากคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แล้วก็รออยู่นั่นแหละว่าเมื่อไหร่จะถูกอีกหรือว่าเมื่อเคยประสบความสำเร็จมาแล้วในอดีตเคยสมหวังในความรัก เคยสมหวังในการงานเคยสมหวังในการแข่งขัน ก็ยังหวังอีก โดยที่ไม่ได้คำนึงว่า อะไรแล้วก็เปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่แค่โลกมันเปลี่ยนไปบางทีสังขารร่างกายตัวก็เปลี่ยนไป ไม่สามารถที่จะมีกำลังวังชาเหมือนเมื่อก่อน สติปัญญาก็ไม่ได้ ปรุดปราดเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ยังหวังอยู่นั่นแหละ อันนี้เพราะไม่ได้เข้าใจถึงความไม่เที่ยง อะไรที่เกิดขึ้นได้ มันไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดขึ้นอีก แต่ในแง่หนึ่งเนี่ย เมื่อเรารู้เช่นนี้เนี่ยนะ หากว่าเราเกิดประสบพบสิ่งที่ดี ที่พึงปรารถนาเนี่ย ก็ควรจะรู้ว่า โอกาสที่จะเกิดเหตุความ โอกาสที่เกิดสิ่งดีๆอย่างนั้นอีกมัน อาจจะไม่มีอีก เช่นเราเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ย จะว่าไปมันก็เป็นเรื่องยากนะ ถ้าเทียบไปแล้วมันยากกว่า ก็ตายเนี่ยวิ่งชนต้นไม้ตายนะ พระเจ้าเปรียบมันก็ว่า เต่าตาบอดใน มหาสมุทรอันกว้างใหญ่100 ปีจะโผล่พ้นน้ำขึ้นมาหายใจสักที แล้วก็บังเอิญในทะเลเนี่ยมันมีห่วงนะหรือแอกที่เป็นไม้ มีช่องว่างอยู่ตรงกลาง ลอยอยู่ในทะเลเท้งเต้งเนี่ย โอกาสที่เต่าตาบอดตัวนั้นจะโผล่ขึ้นมาพอดีกลางห่วงเลยเนี่ย มันมีน้อยมากนะ มันมีน้อยมาก เพราะป่าเต่าตัวนี้เนี่ย100 ปีจะโผล่ขึ้นมาสักครั้งหนึ่งแล้วมัน จะโผล่ตรงไหนก็ไม่รู้ การที่จะโผล่มาพอดีตรงกลางห่วงเลยเนี่ยเป็นเรื่องที่โอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมาก พุทธเจ้าตรัสว่าการที่คนเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะ อาการที่สัตว์เนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องยากพอๆกันเลย ในแง่นี้มัน มีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมากน้อยกว่า การถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง นะ ติดต่อกัน10 ครั้งด้วยซ้ำ ไม่ต้องพูดถึงว่า โอกาสที่จะเกิดขึ้นมันน้อยยิ่งกว่า กระต่ายวิ่งชนต้นไม้ตาย และการที่กระต่ายวิ่งชนต้นไม้ตายเนี่ยมัน ไม่ใช่จะเกิดขึ้นอีกนะเป็นครั้งที่สองครั้งที่สาม อาจจะไม่เกิดขึ้นอีกเลยเพราะนั้นเนี่ยเช่นเดียวกันนะการที่คนเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ในเมื่อมันเกิดขึ้นได้ยากมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกหรือเปล่า ในเมื่อความเป็นมนุษย์มันเปิดโอกาสให้เราได้ทำสิ่งดีๆมากมายรวมทั้งได้เข้าถึง ประโยชน์สูงสุดแห่งความเป็นมนุษย์ ซึ่งในทัศนพุทธศาสนาคือการได้เข้าถึงพระนิพพาน ชนิดที่เรียกว่าพ้นจากวัฏฏะสงสาร ออกจากคุก ที่ จองจำ สัตว์โลก เรียกว่า นับหมื่นนับแสนอสงไขย เพราะฉะนั้นเมื่อเราเกิดเป็นมนุษย์ทั้งทีเนี่ย และ ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสมาเกิดอีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นต้อง ใช้โอกาสที่ทำความดีแล้วเข้าถึงประโยชน์สูงสุดแห่งความเป็นมนุษย์ให้ได้ นี่ก็เป็นข้อเตือนใจนะ หลายคนไม่เข้าใจนะคิดว่า เดี๋ยวมันก็มีโอกาสแบบนี้อีก เพราะฉะนั้นก็เลยใช้เวลา ที่ ครอง ร่างมนุษย์นี่ อย่างเปล่าประโยชน์ เพราะว่าโอกาสดีๆอาจจะมีเพียงแค่ครั้งเดียว แล้วเมื่อเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยก็ต้องตระหนักนะว่าอะไรแล้วก็เกิดขึ้นได้ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นี่มันมีความหมายทั้งในทางบวกและในทางลบ ในทางบวกก็หมายถึงว่าอาจจะเกิดได้โชคได้ลาภได้ประสบความสำเร็จ แต่ในทางลบก็อาจจะหมายความว่า อาจจะต้องเจอกับความทุกข์ อย่างที่ไม่คาดคิดก็ได้ อย่างที่เราเห็นนะคนที่เคยร่ำรวย แต่สุดท้ายกลายเป็นตกอับคนที่แข็งแรง กลายเป็นคนที่อ่อนเปลี้ย เห็นนักกีฬาบางคนแข็งแรงมากตอนหนุ่ม แต่พอผ่านไปไม่กี่ปี หมดสภาพไปแล้วเป็นเพราะว่าเป็นโรคบางอย่างเช่นเป็นโรคพาร์กินสัน วันก่อนได้ดูคลิปนะของดาราคนหนึ่งนะ ไมเคิลเจฟ็อกซ์ ซึ่ง เคยเป็น ดาราที่ มีชื่อมาก ตั้งแต่ยังหนุ่มเลย ตอนนี้หมดสภาพไปแล้วเพราะเป็นโรคพาร์กินสัน นี่เรียกว่าอะไรแล้วก็เกิดขึ้นได้ เราวันนี้กับเราวันหน้านี่ อาจจะกลายเป็นคนละคน ที่จริงถ้าพูดถึงตามหลักวิทยาศาสตร์หรือตามหลักธรรมะมันเป็นคนละคนอยู่แล้วนะ ไม่ใช่เฉพาะเราวันนี้กับวันพรุ่งนี้แม้กระทั่งเรา ตัวเราเมื่อสักครู่ นะกับเมื่อ ตอนนี้นี่ก็คนละคน นักวิทยาศาสตร์ก็บอก คนเราเนี่ย ตอนเช้าเนี่ย เราจะสูงกว่าตอนค่ำแต่ประมาณ ครึ่งนิ้ว ร่างไม่เหมือนเดิมนะ ร่างเราตอนเช้ากับร่างเราตอนค่ำนี่มันไม่เหมือนเดิมคนละร่าง เพราะตอนเช้ามันสูงกว่านิดหน่อย แต่จริงมันมีรายละเอียดมากกว่านั้นที่ เชื่อว่ามันคนละคน ไม่ว่าจะเป็นผิวหนังที่เสื่อมสลายเซลล์ต่างๆในร่างกายที่มัน ตายไป ทุกวินาที จิตใจเราก็เหมือนกันนะ นิสัยใจคอก็เหมือนกัน ที่จริงก็เห็นได้นะ คนที่ ประสบความสำเร็จ นะ มีชื่อเสียงมีเงินทองมีอำนาจนี่ มันกลายเป็นคนละคนกับตอนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ เราจะเคยเห็นนะ คนบางคนพอได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรี นิสัยใจคอเปลี่ยนไปเลย ตอนที่ยังไม่เป็นใหญ่เป็นโตก็ เป็นคนที่เป็นกันเองกับเพื่อน นะ แล้วก็ เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน คอยช่วยเหลือเพื่อน แต่พอเป็นใหญ่เป็นโตแล้วกลายเป็นคนละคนไปเลย บางทีรังเกียจพ่อแม่ด้วย เพราะว่า ยากจน หรือว่าไม่อยากจะคบเพื่อนฝูง เพราะว่าไม่ได้ผลประโยชน์ หรือที่เห็นบ่อยๆคือว่า ตอนที่เป็นนักศึกษาก็แบบหนึ่งพอโตพอเป็นใหญ่เป็นโตก็อีกแบบหนึ่ง อุดมการณ์เปลี่ยนไป สนใจแต่การกอบโกยผลประโยชน์ส่วนตัว อันนี้เราเป็นคนละคนนะ คนเราไม่ได้เปลี่ยนเป็นคนละคน เฉพาะเวลาได้โชคได้ลาภ หรือประสบความสำเร็จนะ ไอ้ที่เปลี่ยนไปมากคือตอนที่ เจอทุกข์เจอความพลัดพราก เจอความเจ็บความป่วย บางคน นะตอนที่สุขภาพดี นะองอาจ มีความมั่นอกมั่นใจมีความรื่นเริงแจ่มใส แต่พอป่วยแล้วเนี่ยกลายเป็นคนละคนเลย ห่อเหี่ยวท้อแท้ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง หรือว่า มองโลกในแง่ร้าย แต่ก่อนตอนที่ยังไม่ป่วยนี่ สามารถที่จะพูดธรรมะสอนธรรมะให้กับใครได้มากมาย แต่พอป่วยแล้วไม่สามารถเอาธรรมะมาใช้กับตัวเองได้เลย กลายเป็นคนที่ เหงาขี้กลัว เอ่ยถึงความตายไม่ได้เลยไม่อยากฟัง ทั้งที่ตอนที่ยังมีกำลังวังชาแข็งแรงนะ ก็ มีความกล้าหาญองอาจ ไม่กลัวตาย เราเห็นได้นะคนเราเนี่ย พอเจอทุกข์นี่ เปลี่ยนไปคนละคนไม่ใช่ว่าเวลาเจ็บป่วยนะแต่รวมถึงเวลาสูญเสีย ทรัพย์ งานการล้มเหลวธุรกิจล้มละลาย กลายเป็นอีกคนหนึ่งไปเลย ในเนี่ยที่ มันตรงกับหลักอนิจจังว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ คนที่เคยมั่นอกมั่นใจในตัวเอง อาจจะพูดโอ้อวด ว่าตัวเองเก่งกล้าสามารถอย่างโน้นอย่างนี้ แต่พอประสบความล้มเหลว ธุรกิจล้มละลาย หรือว่า ถูก ปลดจากตำแหน่ง กลายเป็นคนหงอยเหงาไปเลย อันนี้ก็ อย่างที่ กฎอนิจจังก็บอกนะอะไรแล้วก็เกิดขึ้นได้ เรา ทุกคน สามารถจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งได้ ไม่ว่าเวลาเจอ อิทธารมหรืออนิถารมอิทธารมก็คือ โลกธรรมฝ่ายบวกนะ ได้ลาภได้ยศได้รับความสรรเสริญ หรือว่า ประสบสุข อนิถารมก็คือเสื่อมลาภเสื่อมยศ นะได้รับคำ นินทาว่าร้าย หรือว่าเจอกับความทุกข์อันนี้ก็รวมถึงความเจ็บป่วยด้วย บางคนเนี่ยเคยมีนะทหารบางคนเนี่ย เคยพูดปรามาสคนที่ฆ่าตัวตายว่าไม่ใช่ลูกผู้ชาย ยิ่ง ใครคนนั้นเคยเป็นทหารมาก่อนเนี่ยก็ถึงกับพูดว่าเนี่ย มันไม่ใช่ทหารนะมันฆ่าตัวตาย มันไม่ใช่ชายชาตรีไม่ใช่ชายชาติทหาร แต่พอตัวเองป่วยมั่งเป็นมะเร็ง ปรากฏว่าในสุดฆ่าตัวตาย อันนี้แสดงว่าเป็นคนละคนไปแล้ว แล้วมันไม่ใช่แค่ ความเจ็บป่วยสูญเสียทรัพย์ บางทีสูญเสียลูกสูญเสียคนรักก็ทำให้ คนที่คนอื่น หรือคนที่สูญเสียนั้นกลายเป็นอีกคนหนึ่งไปเลย เช่นสามีที่สูญเสียภรรยาหรือพ่อที่สูญเสียลูก พอสูญเสียไปปุ๊บนี่ กลายเป็นอีกคนไปซะแล้ว จมอยู่กับความเศร้ากราดเกรี้ยว นะไม่มีความมั่นใจในการที่จะทำอะไรเลย อันนี้มันก็ เป็นสิ่งที่สอนใจเรานะว่าอะไรแล้วก็เกิดขึ้นได้ อย่าประมาทอย่าอหังกาว่าเนี่ย ฉันวันนี้ก็จะเป็น ฉันคนเดิมในวันหน้า มันไม่ใช่ กระต่ายชนต้นไม้วันนี้มันไม่ได้แปลว่ามันจะชนต้นไม้ตายในวันรุ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอยู่ในความไม่ประมาท นะ ตอนนี้เรายังแข็งแรงยังสดชื่นร่าเริงเบิกบาน ยังใช้ชีวิตล้านลาได้ แต่ว่าวันหน้านี่อาจจะไม่เป็นอย่างนั้น ถ้าไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้รับมือกับความทุกข์ความพลัดพรากความสูญเสียความเจ็บป่วย หรือมีภูมิคุ้มกันที่จะรับมือกับโชคลาภที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น ลาภยศสรรเสริญ พวกนี้มันเป็นสิ่งที่สามารถจะเปลี่ยนคนให้กลายเป็นคนได้ แล้วไม่ได้เปลี่ยนในทางที่ดีได้เปลี่ยนไปในทางที่แย่ เสื่อมลาภเสื่อมยศก็เหมือนกันนะ หรือว่าความเจ็บป่วย ความแก่ชรา ไม่ต้องพูดถึงความตาย ถ้าคนเรานี่ไม่ได้เตรียมตัวรับมือกับความไม่เที่ยง ของสังขาร หรือความผันผวนแปรปรวนของโลกเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะ กลายเป็นอีกคนหนึ่ง นะซึ่ง แย่กว่าเดิม ที่จริงเนี่ย การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็ทำให้เราเปลี่ยนไปคนหนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นอีกคนที่ ดีกว่าเดิม พร้อมที่จะเผชิญกับความทุกข์ ความพลัดพรากความสูญเสีย ความไม่สมหวังได้ มันทำให้เราเนี่ย นะ ได้พบกับ มิติใหม่ของตัวเอง เรื่องน้อยนี้ก็สามารถที่จะ คงความเป็นผู้เป็นคนเอาไว้ได้ ในยามที่เจอความสูญเสียในยามที่เจอความผันผวนเปลี่ยนแปลงชีวิต แต่ถ้าไม่ตระหนักนะ เกิดความประมาท ไม่เข้าใจว่าอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ มันก็จะทำให้เกิดความ หลงตัวลืมตน ไม่คิดที่จะ เตรียมเนื้อเตรียมตัวหรือเตรียมใจในการที่จะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ ตอนที่เราอยู่ตอนนี้ความรู้สึกตอนนี้ มันจะไม่เหมือนเดิมนะ เมื่อเวลาเปลี่ยนไป แต่ว่า ถ้าหากว่าทำใจยอมรับได้นะ อย่างน้อยก็ไม่ทุกข์ ถึงเวลาเจ็บป่วย นิสัยใจคอความรู้สึกอาจจะเปลี่ยนไปแต่ว่า ก็ยัง คงความปกติเอาไว้ได้ในระดับหนึ่งอย่างน้อยก็ไม่ทุกข์ ต้องเตือนใจอยู่เสมอนะอะไรแล้วก็เกิดขึ้นได้ และสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ มันจะ ไม่อยู่จนถึงวันหน้า เพราะวันหน้าอาจจะ กลายเป็นอื่นไปแล้วก็ได้